มาต่อกันที่นางแบบ OnlyFans บ้างค่ะ มีการปฏิเสธนะคะเงิน ยี่สิบหก ล้าน แลกกับการมีเซ็กหน้ากล้องค่ะ จากกรณีที่อลิสนะคะเออร์วิงค่ะ เป็นนางแบบ OnlyFans วัย ยี่สิบสี่ ปีค่ะ จากประเทศแคนาดา เธอเปิดเผยว่าถูกมหาเศรษฐีชื่อดัง เสนอเงินก้อนโตให้เธอราวๆ ยี่สิบหก ล้าน แลกกับการให้เธอมีเซ็กส์หน้ากล้อง โดยเธอเล่าว่าเขาเป็นคนมีชื่อเสียง และดูเหมือนจะชอบฉันจริงๆ เขาอยากเจอฉันให้ได้ แต่จริงๆ แล้วเขาต้องการมีเซ็กส์กับฉัน และถ่ายคลิปไว้ แต่ฉันไม่อยากทำแบบนั้นเลยปฏิเสธไป หลายคนอาจจะคิดว่าหากเธอรับข้อเสนอที่มหาเศรษฐีคนนั้นเสนอให้ อาจจะได้เงินมากกว่าที่เธอถ่ายคลิปลง OnlyFans ซะอีก แต่พอเข้าไปส่องโปรไฟล์เธอ ก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเธอถึงปฏิเสธเงินก้อนโตขนาดนี้ โดยอลิสค่ะมีผู้ติดตามใน Instagram มากกว่า สี่แสน คน และค่อนข้างเป็นคนดังในโลกออนไลน์ อีกทั้งยังมีแฟนๆ จากทั่วโลกอีกด้วยนะคะ ที่สำคัญไปกว่านั้น เธอไม่จำเป็นต้องเปลืองตัวเพื่อให้ได้เงินมา เพราะที่ผ่านมาค่ะมีหลายคนยอมจ่ายเงินเพียงเพื่อฟังเธอพูดเฉยๆก็มีค่ะ ทั้งนี้นะคะแม้ว่าเธอจะโดนเปย์หนักขนาดนี้ บางครั้งเธอก็อยู่ในช่วงขาลงเหมือนกัน แต่ถึงอย่างนั้นเธอยังคงยึดมั่นรักษากฎทองข้อเดียวของตัวเองไว้ คือจะไม่มีวันไปพบแฟนๆ แบบเจอตัวเป็นๆเด็ดขาด แม้บางคนจะมีเงินล่อตาล่อใจมากมายมหาศาลก็ตาม ทั้งนี้นะคะยังทิ้งท้ายอีกว่าตัวฉันมีค่ามากกว่าเงินค่ะ